สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว ชอบว้าวุ่นเรื่องคนอื่น คนเกิดเดือนกรกฎาคม ส่องเนื้อแท้ข้างใน คลิปนี้นะคะเป็นการส่องเนื้อแท้ของท่านที่เกิดในเดือนกรกฎาคมค่ะ เพื่อนๆลองสังเกตตัวเองหรือว่าคนรอบข้างที่เกิดในเดือนนี้นะคะ ตรงไม่ตรงแม่นไม่แม่นยังไงสามารถมาร่วมคอมเมนต์ได้ที่ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้เลยค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ATube ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ร่วมกดปุ่มขอบคุณเข้ามาให้ค่ะ หลายท่านถามเข้ามาว่าปุ่มขอบคุณคืออะไร นั่นก็คือหากสังเกตให้ดีๆ ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอนี้จะมีปุ่มขอบคุณปรากฏอยู่นะคะ หากท่านไหนไม่เห็นอาจเป็นไปได้ว่าซ่อนอยู่ในปุ่มจุด3จุดทางด้านขวามือค่ะ เป็นพระคุณอย่างสูงนะคะ เขาว่ากันว่าคนเกิดเดือนกรกฎาคมเป็นคนใจดี เพราะว่าบางส่วนก็มีนิสัยของชาวราศีกรกฎที่เป็นธาตุน้ำ จึงมีความอ่อนโยน เห็นอกเห็นใจคนอื่นเสมอ แต่จริงๆแล้วก็ยังมีนิสัยอีกหลายอย่างที่ซุกซ่อนอยู่นะคะ มาดูข้อแรกเลยค่ะ คนเกิดเดือนกรกฎาคมมักขี้สงสารและใจอ่อน สัมผัสความรู้สึกของคนอื่นได้ง่าย ใครมาเล่าเรื่องเศร้าเรื่องทุกข์เรื่องสุขให้ฟัง ก็ร้องไห้เสียใจและดีใจไปกับเขาด้วยนะคะ คนเกิดเดือนกรกฎาคมปกติจะเป็นคนเงียบๆ ไม่ชอบหาเรื่องใครค่ะ แต่ถ้าโกรธโมโหขึ้นมาเมื่อไหร่ พังเป็นพังนะคะ จริงๆ คนเกิดเดือนนี้ชอบอยู่บ้าน ดูแลบ้าน ดูแลรถ ถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ค่อยอยากจะออกไปไหน แต่จังหวะชีวิตทำให้ต้องไปเรียน หรือว่าไปทำงานไกลบ้าน ต้องเดินทางบ่อยๆ จึงไม่ค่อยมีเวลาให้กับครอบครัวและคนรักค่ะ คนเกิดเดือนกรกฎาคมเป็นคนที่รักเพื่อนมากๆ ถ้าเพื่อนชวนไปไหนก็พร้อมเสมอ ขับรถไปรับไปส่งก็ได้ และหากใครมาหาเรื่องพรรคพวกของตัวเอง ก็ลุยเลยค่ะ จะรออะไรนะคะ แถมคนเกิดเดือนนี้ยังรักครอบครัวสุดๆเช่นกัน คนเกิดเดือนกรกฎาคมจะยอมทำงานหนัก เพื่อหวังให้คนในบ้านมีความสุขค่ะ ถ้าสังเกตดีๆ ตัวคุณเองน่าจะมีนิสัยหรือความชอบไม่ชอบอะไรบางอย่าง ที่คล้ายๆกับแม่ของคุณด้วยนะคะ เวลารักใครก็รักมากๆ ทุ่มเทให้หมด แต่ถ้าลองเกลียดใครก็เกลียดจนแทบไม่อยากมองหน้า แถมยังเป็นคนขี้หึงอีกต่างหากค่ะ ไม่แปลกเลยนะคะ ที่คนเกิดเดือนกรกฎาคมนี้จะมีนิสัยขี้น้อยใจลึกๆ เพราะเป็นคนที่แคร์คนอื่น จึงหวังให้คนอื่นดูแลเอาใจใส่ เหมือนที่เราทำให้เขาด้วยค่ะ แต่พอเจอคนรอบข้างไม่เป็นแบบนี้ ก็จะรู้สึกเฟลไปเลยนะคะ คนเกิดเดือนกรกฎาคมมีความคิดของตัวเองสูง ไม่ชอบให้ใครมาควบคุมว่าต้องทำอย่างโน้นอย่างนี้ แต่ตัวเองนี่แหละค่ะ ที่ติดนิสัยไปสั่งให้คนอื่นต้องทำตามที่คุณบอกโดยไม่รู้ตัวนะคะ หน้าที่การงานที่คนเกิดเดือนกรกฎาคมต้องรับผิดชอบ มักเป็นงานที่เกี่ยวข้องกับการบริการ งานที่ต้องดูแลช่วยเหลือคนอื่น ต้องทำร่วมกับคนหมู่มาก ต้องเดินทาง รวมทั้งงานยากๆที่ต้องอาศัยความอึด ถึก และทน มีความกดดันสูง และคนเกิดเดือนนี้ก็จะสามารถเป็นตัวท็อปๆขององค์กรได้ด้วยค่ะ ยังไงก็ตามนะคะ แต่ละคนก็มีนิสัยของหลายๆราศีผสมกันไป อย่างคนเกิดเดือนกรกฎาคมก็ไม่จำเป็นว่าจะต้องมีนิสัยดังที่กล่าวมาทุกข้อนี้ค่ะ แต่ขอบอกว่าความใจดีและมีน้ำใจของคุณนี่นะคะ เป็นเสน่ห์ที่ทำให้คนรอบข้างรักสุดๆไปเลยค่ะ เอาล่ะค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของส่องเนื้อแท้ของคนที่เกิดเดือนกรกฎาคมนะคะ สำหรับคลิปหน้าค่ะ จะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามรับชมกันได้เลยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ